สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราจะเรียนกันหน่วย โลกเราน่าอยู่ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมเข้าจังหวะมาให้เด็กๆค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วยืนขึ้นเลยค่ะ
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลง พับแขนมือแตะไหล่ กางแขนขึ้นและลง ชูขึ้นตรง
เด็กๆ คะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้เรื่องโลกเราน่าอยู่นะคะ เด็กๆ รู้หรือไม่ว่าโลกของเราแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆ ก็คือ 1. พื้นดิน 2. พื้นน้ำ และเด็กๆ รู้หรือไม่ว่าโลกของเรามีทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่รอบๆ ตัวเรา เด็กๆ ลองมองไปรอบๆ ตัวเราสิคะ ว่ารอบๆ ตัวของเรามีสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตมีสิ่งอะไรบ้าง ติ๊กตอก ติ๊กตอก เด็กๆ รู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าสิ่งที่อยู่รอบๆ ตัวเด็กๆ มีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมายกตัวอย่างสิ่งที่อยู่รอบๆ ตัวเราให้เด็กๆ ได้ดูนะคะ ภูเขา ต้นไม้ แม่น้ำ และมีอีกหลาย ๆ อย่างเลยที่อยู่รอบๆ ตัวเรา เด็กๆ อย่าลืมกลับไปสังเกตให้ดีนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง สุดท้ายนี้เด็กๆ อย่าลืมทำใบงานที่คุณครูแจกไป และอย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปลงมาในไลน์กลุ่มให้คุณครูดูด้วยนะคะ
ช่วงคำศัพท์น่ารู้ โลก E A R T H Earth แปลว่าโลกค่ะ บ๊ายบาย